สวัสดีครับชาว ITCOOLGANG ดอท คอม และผู้ติดตามเพจ Bigglive Bot นะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นการสิ้นสุดการรอคอยของคนที่อยากรู้ว่า Samsung Galaxy S ยี่สิบ นะครับซีรีส์เป็นอย่างไร ขอเริ่มจากตัวเล็กกันก่อน เพราะว่าตอนนี้เราเพิ่งได้เครื่องตัวเล็กมานะครับ นั่นก็คือ Samsung Galaxy S ยี่สิบ ธรรมดานะครับ ด้วยขนาดตัวเล็กขนาดนี้ และก็หน้าจอเนี่ยผมว่าเอ้ยสวยดีใช้ได้ แล้วก็ขนาดเนี่ยถือว่า เล็กดีถนัดมือมาก แต่จะเป็นอย่างไรกับราคาค่าตัวอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท ดูดุดันไปนิดนึง แต่เขาบอกว่ามันมีดีกว่าที่คิด พร้อมแล้วรับชมกันเลยครับ ดีไซน์นะครับ ก็ด้านหน้าถือว่าสะดุดตากับหน้าจอแบบ Dynamic AMOLED นะครับ เป็น Infinity O Display แต่ขนาดของมันนะครับ หกจุดสอง นิ้วนะครับ ความละเอียดค่อนข้างเยอะถึง สามพัน คูณ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ นะครับ แล้วก็ด้านล่างสุดก็จะมีปุ่มควบคุมนะครับ อาจจะเห็นยากนิดหนึ่งนะครับสำหรับตรงนี้ เรามาดูรอบตัวเครื่องกันดีกว่านะครับ สำหรับ Samsung Galaxy S ยี่สิบ นะครับ ฝั่งนี้ก็จะไม่มีอะไรนะครับ เป็นฝั่งด้านข้างซ้ายของตัวเครื่องนะครับ แล้วก็ ย้ายขึ้นมาทางด้านบนนะฮะ ดังด้านบนเนี่ยก็จะเป็นสีโครเมียม อันนี้ก็เป็นสีโครเมียมรอบตัวอยู่แล้วนะครับ แล้วก็จะมีที่ใส่ซิมอยู่ด้านบนนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะจิ้มมันออกมานะฮะ อ่า พอจิ้มออกมาปุ๊บเนี่ยครับ เราสามารถที่จะดึงถาดใส่ซิมอย่างง่ายได้ รองรับการใส่ซิมแบบ Nano SIM แล้วก็ Micro เอส ดี ได้นะครับ แล้วก็ใส่ Nano SIM ได้ทั้งหมดสองช่องด้วยกัน ส่วนด้านนี้นะครับ ปุ่มกดต่างๆเนี่ยย้ายมาอยู่ที่ฝั่งขวาเหมือนกับมือถือทั่วไปแล้ว ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับ ก็ทำให้กดได้ง่าย ด้านล่างสุดนะครับ จะไม่มีช่องเสียบหูฟังอีกต่อไปนะฮะ ก็จะมาพร้อมกับไมโครโฟน มี ยู เอส บี นะครับ เป็น ยู เอส บี Type C แล้วก็ตัวลำโพงตัวเครื่องนะครับ แล้วก็ลืมบอกอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ส่วนด้านบนนี้นะครับ ก็จะมีลำโพงที่สามารถเป็นลำโพงสนทนา แล้วก็ เป็นลำโพงตัวเครื่องได้ด้วยครับ ด้านหลังนะครับ ก็จะมาพร้อมกับกล้องหลังทั้งหมด สาม ตัวด้วยกันพร้อม แอล อี ดี Flash กรอบอยู่ในนั้นนะครับ ก็ถือว่าออกแบบได้สวยงาม สีที่ได้มาเป็นสีฟ้านะครับ แล้วก็ตัวของด้านหลังนั้นก็จะมีความโค้งมนเล็กน้อยนะครับ ผิดกับตรงด้านหน้าที่จะค่อนข้างเรียบทำให้หน้าจอนั้นไม่มีส่วนโค้ง สำหรับในเรื่องของฟีเจอร์ต่างๆของ Samsung Galaxy S ยี่สิบ ธรรมดานะครับ ผมขอเริ่มจากระบบความปลอดภัยก่อนนะครับ นั่นก็คือการสแกนลายนิ้วมือในหน้าจอนะฮะ เราสามารถแตะปุ๊บแล้วสแกนติดได้เลยนะครับ หรืออีกระบบหนึ่งก็คือการสแกนใบหน้านะครับ เมื่อเราเจอเมื่อมันเจอหน้าเราแล้วนะครับ มันก็สามารถที่จะ detect แล้วก็ปลดล็อกให้ แล้วก็แค่สไลด์ขึ้นนะครับ ระบบเป็นการยังคงใช้ Android สิบ แล้วก็มาพร้อมกับตัวของ One ยู ไอ เวอร์ชันสอง นะครับ แล้วก็มีโหมดต่างๆที่สำคัญ ยังเหมือนกับ Note สิบ ธรรมดาทั่วไปนะครับ ก็ยังมี Dolby Atmos ซึ่งสามารถทำงานกับลำโพง ลำโพงนี้มี สอง ตัวนะครับ บนและล่าง นะฮะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับระบบ Share Music Share นะครับ Music Share ก็คือ เราสามารถที่จะเปิดลำโพง แล้วก็เปิดบลูทูธ แล้วก็รวมถึงมือถือเครื่องอื่น สามารถกระจายเพลงออกไปได้นะครับ ส่วนอีกฟีเจอร์หนึ่งนะครับที่อยู่ใน ตัวนี้นะครับนั่นก็คือตัวของโฟกัสนะครับโฟกัสที่ไม่ใช่โฟกัสกินไว้ได้แต่ที่นะครับโฟกัสเนี่ยสมมุติว่าเราเข้าไปปุ๊บเนี่ยเราอยากจะให้เราสงบเสงี่ยมทำงานเรียบร้อย เราก็สามารถที่จะเข้าไปได้ มันจะมีให้เลือกระหว่างโหมดส่วนตัวและโหมดทำงานนะครับอ่าสมมุติว่าอันนี้โหมดส่วนตัวแล้วกัน มันจะบังคับให้เราใช้แอปเฉพาะ นะครับ ไอที่มันเป็น ที่มีไอคอนเป็นสีเท่านั้นนะครับ ถ้าสมมุติว่าคุณไปกดไอคอนที่มันไม่ใช่ มันก็จะไม่ทำงาน แล้วจะปิดเสียงด้วยนะครับ อ่ะสมมุติว่าเราออกปุ๊บเนี่ยก็กลับมาเหมือนเดิมนะครับ บอกว่าคุณมีรายส่วนตัวเท่าไหร่อะไรเงี้ย มันก็จะ report ให้เรานะครับ ถือว่าค่อนข้างสะดวก ส่วนลูกเล่นที่เหลือของมือถือตัวนี้ ก็ยังคงเป็น Android ทั่วไปนะครับ มี Bixby มี เอ อาร์ Zone นะครับ แล้วก็ตัวของ Bixby Home นะครับ เปลี่ยนเป็น Samsung Daily Samsung Daily ก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันนะครับ ก็ยังมีข้อมูลต่างๆที่เราสามารถที่จะรู้ได้ว่า เอ้ย มันต้องการ วันนี้เราต้องการทราบข่าวสาร มีเพลงใหม่ของ Spotify ไหม อะไรเงี้ยครับ มันก็ ประมาณนี้นะฮะ ก็ถือว่าลูกเล่นไม่ได้ซับซ้อน และไม่ได้แตกต่างจากของเดิมสักเท่าไหร่นะครับ มีแค่เคล็ดลับเพิ่มขึ้นมานิดหน่อยนะครับ ว่า เฮ้ย เราใช้งาน ต้องใช้งานอย่างไร อะไรเงี้ยครับ มันก็จะมีคู่มือให้เราใช้งานได้ประมาณนี้นะครับ ต่อมาในเรื่องของการตั้งค่านะครับ Samsung Galaxy S ยี่สิบ นะครับ ก็มีการแบ่งไอคอนที่ค่อนข้างจะดูดีใช้ได้เลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม ก็เราจะมาเริ่มต้นกับเรื่องของหน้าจอกันก่อน เพราะว่าหน้าจอนั้นสำคัญ เราสามารถเปิดเป็น Bright หรือ Night Mode นะ มีเปลี่ยนแบบเรียบด้วยนะครับคุณผู้ชม ถือว่าโอเคมาก แล้วก็เราสามารถเปลี่ยนเปลี่ยนเรื่องของความลื่นไหลของหน้าจอนะครับ ซึ่งตอนนี้ถ้าปรับเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ frame rate เนี่ย สมมติเรากดใช้นะครับ หน้าจอเนี่ยจะมีความไวขึ้นนะครับ แต่ว่าใน กล้องนั้น ยังเท่าเดิมเพราะมันแค่ สามสิบ frame rate นะครับ แล้วก็สีสันก็จะสดใสขึ้น ข้อเสียของการปรับอย่างนี้ก็คือเรื่องของ ตัวความละเอียดหน้าจอนะครับ ก็จะ ถามว่าใช้ได้ไหม อันนี้เป็นลองลองสุดเลยนะครับ ไม่ได้นะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้เพราะว่าเฟิร์มแวร์ที่เขาบอกว่าจะออกมาเพื่อรองรับกับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เนี่ยยังตอนนี้ยังใช้ Full เอช ดี นะครับ เครื่องนี้ยังใช้ Full เอช ดี ได้ แต่ว่าอย่าลืมนะครับ ถ้าไม่ได้ใช้ปรับลงมาเป็น หกสิบ frame rate เพราะว่ากินไฟนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เนี่ยกินไฟอย่างหนักเลยนะฮะ แล้วก็มี Edge Screen มีเปลี่ยนแท็บนะครับ เปลี่ยนแท็บตรงตรงนี้นะครับ ก็ใช้การสไวป์แทน แต่ว่าสไวป์ของมันนั้นมีการเปลี่ยนแปลงนิดนึงนะครับ ก็คือ ปัดขึ้นคือกับ home นะครับ ปัดซ้าย back ปัดขวาก็ back นะครับ ถ้าปัดขึ้นค้างนะครับ ก็จะกลายเป็นตัวของ Recent นะครับ ไม่ขอสาธิตให้ดูแล้วกันนะข้ามไปเลย แล้วก็มีฟีเจอร์แตะโดยบังเอิญหมายความว่าถ้าเกิดสมมุติเราใส่ในกระเป๋าแล้วโดนนะครับ มันก็จะมี ปุ่มล็อกไว้ไม่โดนนะครับ แล้วก็มีแบบความว่องไวได้นะฮะ รวมไปถึงเรื่องของความปลอดภัยก็จะมีอย่างที่บอกไปตั้งแต่ขั้นต้นนะครับ ว่ามีทั้งสแกนลายนิ้วมือแล้วก็สแกนใบหน้านะครับ คุณสมบัติขั้นสูง อันนี้สำคัญนะครับ ปุ่มด้านข้างเนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับ คือปุ่มนี้ นะครับ ปุ่มนี้ซึ่งเราสามารถที่จะตั้งค่าเป็นปุ่ม กดสองครั้งเปิดกล้อง หรือกดเพื่อเปิดปิดเครื่องได้นะครับ แล้วมีวิธีการบอกว่าปิดเครื่องอย่างไร วิธีนะครับก็เริ่มต้นจากการปัด noti ปุ่มนี้ครับ ปุ่ม นี้เลยนะฮะ แล้วก็ จากนั้นนะครับ วิธีสองกด สองปุ่มนี้นะครับ ปุ่มลดระดับเสียงและปุ่มเพิ่มระดับเสียงพร้อมกันนะครับ สามนะครับ สั่ง Bixby เลย หรือสี่ก็เข้าไปตั้งค่าปุ่มแล้วกดแบบนี้ ก็คือวิธีดั้งเดิม นั่นเอง ส่วนที่เหลือนะครับ ก็ยังมี Bixby Routine นะครับว่าให้เครื่องปรับสภาพการทำงานของตัวเครื่องเอง อย่างเช่น คุณเข้าประชุมกี่โมงอย่างเงี้ย มันก็สามารถที่ตั้งค่าได้นะครับ อันนี้ก็ใช้กับแท็บเล็ตนะครับ ก็คือจะเป็นการแสดงผลว่า เอ้ย มีสายเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าแท็บเล็ตเนี่ยจะต้องเป็นแท็บ เอส หก มี pop-up อัจฉริยะ มีการถ่ายหน้าจอ อันนี้เราสามารถที่จะกดถ่ายแล้วกดแชร์เนี่ย แล้วแชร์แล้วลบได้เลยนะครับ แล้วก็เลือกสกุลไฟล์ได้นะครับ แนะนำว่าเป็น JPEG ก็ดี แล้วก็รวมถึงการตั้งค่าของการบันทึกวิดีโอนะครับ เนี่ยสามารถที่จะตั้งค่าได้ แล้วก็ตัวไอคอนเนี่ยครับ ถ้าสมมุติว่าเปิดนะครับ มันก็จะให้หน้าของคุณติดโดยใช้กล้องหน้านั่นเองครับ รวมไปถึงโอ้โหฟีเจอร์มันเยอะมากจริงๆ การใช้มือเดียวการบังคับด้วยท่าทางแต่เครื่องเล็กขนาดนี้คงไม่ต้องหรอกครับแล้วก็มีปุ่มโทรฉุกเฉินปุ่มโทรฉุกเฉินคือถ้ากดปุ่มด้านข้างสามครั้งเร็วๆพร้อมกันนะครับจะมีการส่งข้อความส่งรูปแล้วก็บันทึกเสียงประมาณห้าวิ ให้กับคนที่เรา ตั้งค่าไว้นะ แล้วก็มี Digital Wellbeing การควบคุมผู้ปกครองการใช้งานอะไรเงี้ยก็มีให้นะครับแล้วก็การดูแลอุปกรณ์ตัวนี้สำคัญนะครับใครที่ซื้อเครื่องมาก็อย่าลืมว่าเออศึกษามานิดนึงถ้าสมมติเครื่องช้าก็กดปรับนะครับ เดี๋ยวมันก็เสร็จพอเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะทำงานเร็วเหมือนเดิมแต่แนะนำว่า restart มันสักวันละครั้งเนี่ยจะดีมากนะครับ แล้วก็มีการอัปเดตเฟิร์มแวร์นะครับมีคู่มือต่างๆเนี่ยเรียกได้ว่าอ่ะสำหรับ Samsung Galaxy S ยี่สิบ ธรรมดานั้นผมถือว่าฟีเจอร์นั้นให้มาครบมากเลยทีเดียวนะครับแค่นี้ก็เล่าไปห้านาทีแล้วยาวจริงๆครับ เอาละครับตอนนี้เรามาดูในเรื่องของหน้าจอกันนิดนึงดีกว่าหน้าจอของ Samsung Galaxy S ยี่สิบ นะครับมีขนาด หกจุดสอง นิ้วเล็กๆน่ารักแบบนี้แต่ว่าขอโทษนะครับมันใช้ความละเอียดที่สูงสุด สามพัน คูณ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ พิกเซลถือว่าค่อนข้างละเอียดดีใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ แล้วก็สามารถปรับลงมาเหลือ Full เอช ดี ได้เพื่อประหยัดไฟนะครับแล้วก็ตั้งความละเอียดของการเคลื่อนไหวได้สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์นะครับเป็นอัตรา frame rate นะครับ ก็ถือว่าโอเคมากๆเลยทีเดียวและสีสันนะครับก็ถือว่าสวยงามสดใสเอาเรื่องเหมือนกันแต่เสียงเป็นอย่างไรกับลำโพงคู่แล้วก็ทำงานพร้อมกับ Dolby Atmos แล้วก็มีการจูนโดย เอ เค จี นะครับ เดี๋ยวเรามารับชมกันเลยดีกว่า แต่ขอบอกว่าจอนั้นสดใสจริงๆครับสำหรับ Dynamic AMOLED แบบนี้นะครับ มาดูในเรื่องของกล้องกันดีกว่านะครับขอเริ่มจากกล้องหลังก่อนสเปคกล้องหลังนะครับก็กล้องหลังความละเอียดสิบสองล้านพิกเซลนะครับ เอฟ หนึ่งจุดแปด นะครับกล้องตัวที่สองนะครับเป็นหกสิบสี่ล้านพิกเซลนะครับเป็นเลนส์ tele นะครับซูมได้ สูงสุดถึง ห้า เอ่อ สามเท่านะครับสามเท่าแล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับเป็นเลนส์ ที่เรียกว่า Ultra Wide นะครับความละเอียดอยู่ที่สิบสองล้านพิกเซลนะครับ อ่ะเมื่อกี้พูดสเปคกล้องนั้นไปหน่อยก็เลยทำให้กล้องมันดับไปนิดนึงนะฮะเรามาดูฟีเจอร์กันดีกว่านะครับว่ามีอะไรบ้างนอกจากเรื่องของอ่าสองฟีเจอร์ที่ผมจะพูดถึงก็คือเรื่องของ ตัว Single Take นะครับ ซึ่งเดี๋ยว Single Take นั้นเราจะมีคลิปพิเศษให้คุณได้รับชมนะครับ พร้อมแล้วไปรับชมกันก่อนเลยว่ามันทำงานอย่างไรนะครับ
อันนี้เราจะมาลองถ่ายฟีเจอร์ Single Take ของ Samsung Galaxy S ยี่สิบ กันนะครับ พร้อมแล้วมารับชมกันเลยดีกว่า อ่ะ กดเลยครับคุณตากล้อง
สำหรับฟีเจอร์นี้นะครับ แนะนำว่าจะต้องมีการขยับร่างกายนิดนึงนะครับ หรือว่าวัตถุที่มีการเคลื่อนไหวนิดนึงทำให้ภาพนั้นออกมาค่อนข้างจะหลากหลายมากขึ้นนะครับ
เมื่อเราถ่าย Single Take แล้วนะครับ มันก็จะออกมาประมาณหลายช็อตอย่างเงี้ยนะครับ ขึ้นอยู่กับการเคลื่อนไหวของเราได้เองครับว่ามันจะเป็นยังไง ก็จะมีทั้งแบบเร็วแบบช้า แล้วแต่กล้องที่มันจะ detect นะครับ ก็สามารถที่จะเลือกช็อตได้หลากหลาย แต่ถ้าเวลาเซฟนั้นก็จะลงพร้อมกันทั้งหมดเลยครับ
ถัดมาคือเรื่องของวิดีโอนะครับ ซึ่งวิดีโอนั้นนะที่จริงมันมีความโดดเด่นอย่างมากเลยทีเดียว อันนี้คือ View Standard นะครับ เราสามารถที่จะตั้งค่าความละเอียดได้สูงสุดนะครับ อยู่ที่ แปด เค ด้วยกันนะครับ แต่ว่า เป็นอย่างไรเดี๋ยวไปชมตัวอย่างจากข้างบนได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้เราจะปรับให้ดูว่ามันก็ปรับได้เยอะอยู่ ส่วนภาพนิ่งปกตินะครับ ก็จะมีฟีเจอร์ที่ชื่อว่า Scene Optimizer อยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะปรับมุม ทั้งเอาแบบนี้นะครับแล้วก็ซูมได้ แบบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเงี้ยอะไรเงี้ยได้นะครับ แล้วก็สามารถซูมได้สูงสุดนะครับ ถึง สามสิบ เท่าเลยทีเดียว โอ้โหเรียกได้ว่าใกล้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีตัวขยายมาให้ด้วยนะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามผมก็ขอกลับไปที่ หนึ่ง เท่าเหมือนเดิม ข้อดีมันก็คือเป็นแบบซูมที่เรียกได้ว่า Space Zoom นะครับ มันจะมีการซูมแบบนิ่งๆเรียบๆ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าเฉพาะโหมดภาพนิ่งและโหมดวิดีโอที่เป็นวิดีโอปกติ Super Steady จะเป็นแบบซูมเหมือนกับมือถือทั่วไปนะครับ ก็จะกระตุก โหมดอื่นๆก็จัดเต็มนะครับ มีโหมด Pro ให้เลือก ก็ต้องบอกข่าวดีนิดนึงนะครับ ว่าทั้งหมดเนี่ยก็สามารถที่จะปรับได้แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ถ่าย raw file ได้ แล้วก็มีในเรื่องของการเลือก multi เป็นระบบ auto focus นะครับ ที่มีความแม่นยำสูง อันนี้เป็น Dual Pixel ด้วยนะครับสำหรับรุ่นธรรมดาและรุ่น ตัวของ Plus นะฮะ แล้วก็มีฟีเจอร์ Video Pro Video Pro นั้นทำอะไรได้บ้าง ก็ทำได้เหมือนกับตัวของ Pro ภาพนิ่งนะครับ แต่ว่าพอกดถ่ายปุ๊บเนี่ยจะไม่สามารถปรับเรื่องของรูรับแสง ปรับ ไอ เอส โอ แล้วก็ตัวของ ค่าสีมาตรฐานเนี่ยจะไม่สามารถปรับได้ จะต้องปรับตั้งแต่ ตอนนี้เลยนะฮะ ก็เรียกได้ว่าลูกเล่นของมันนั้นค่อนข้างเยอะ แล้วก็ มี Live Focus Live Focus วิดีโอรวมถึงตัวของ Slow Motion แล้วก็ Super Slow Motion มาให้ Hyperlapse ก็ยังมีอยู่ มี เอ อาร์ Zone นะครับ เอ อาร์ Zone ก็คือเราสามารถเอาตัวของ เอ อาร์ มาเล่นได้นะครับ แบบนี้ โอ้โห ถือว่าค่อนข้างละเอียดดีนะฮะ แล้วก็มี Bixby Vision Bixby Vision นี่ก็คือเราส่องอะไร มันก็สามารถบอกได้หมดเลยว่าไอชิ้นนี้คืออะไร จะแปลภาษาจะดูตัวอักษรก็ทำได้จากตัวนี้นะครับ นอกจากนี้ยังมีอีกนิดนึงละกันขอแถมไว้นะครับ นั่นก็คือในเรื่องของโหมดตัวถ่ายภาพนะครับ จะมีปุ่มนี้ซึ่งเราสามารถเลือกฟิลเตอร์ได้ฟิลเตอร์ ก็จะมีให้เลือกค่อนข้างหลากหลายนะครับ ตามที่คุณต้องการหรือจะโหลดเพิ่มก็ได้ฟิลเตอร์ส่วนตัว นั่นหมายความว่าถ้าคุณมีภาพไหนที่ชอบนะครับอ่ะสมมุติว่าผมชอบอ่ะภาพลิซ่าแล้วกันนะฮะ เนี่ยเราสามารถที่จะเอา character ของโทนนั้นอะ มาใช้กับภาพคุณได้อย่างง่ายดายเลยนะครับ แล้วก็มีการบันทึกตัวของ Original Filter ได้นะครับคุณจะเลือกแล้วก็เอาภาพมาใส่เพื่อจะทำให้ฟิลเตอร์เป็นแบบไหนก็ได้เช่นเดียวกัน ถือว่าค่อนข้างสะดวกเลยสำหรับฟีเจอร์นี้ และก็มาถึงเรื่องของ Beauty นะครับ แต่ Beauty เนี่ยต้องบอกไว้ก่อนว่ากล้องหน้ามันจะดีกว่ากล้องหลังอยู่แล้วนะฮะ ก็สามารถที่จะปรับเรื่องของ อ่าความเรียบเนียน ผิวสี เอาแนวกรามไปด้วยเลยละกันนะครับ แนวกรามก็สามารถปรับได้นะครับ แล้วก็จะมีดวงตารวมถึงจะสั่งเปิดปิดก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นลูกเล่นที่ค่อนข้างเยอะสำหรับมือถืออย่าง Samsung Galaxy S ยี่สิบ เกี่ยวกับกล้องนั่นเองครับ สำหรับกล้องหน้านะครับ กล้องหน้าของ Samsung Galaxy S ยี่สิบ นะครับ ก็ให้ความละเอียดที่ สิบ ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็สามารถที่จะซูมออกได้นิดนึง สามารถถ่าย Single Take ด้วยกล้องหน้าเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็วิดีโอนั้นกล้องหน้าทำได้สุดๆอยู่ที่ความละเอียดนะครับ เรามาดูกันดีกว่าเรนอันนี้กล้องหน้าขนาดเต็มนะครับ เราสามารถถ่ายวิดีโอกล้องหน้า กล้องหน้าสิครับ กล้องหน้าเนี่ยครับวิดีโอนั้นเราถ่ายได้อยู่ที่ โฟร์ เค หกสิบ frame rate นะครับ ถือว่าไม่ธรรมดามากเลยทีเดียวสำหรับกล้องตัวนี้นะครับ แล้วก็ ยังมีฟีเจอร์อำนวยความสะดวกค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ มีภาพนิ่งนะครับ ก็ความละเอียดค่อนข้างยักษ์อยู่เหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยถ้าใครหวังเรื่องกล้องของ Samsung Galaxy S ยี่สิบ เนี่ย หวังได้เลย เพราะว่ากล้องนั้นค่อนข้างจะดีนะครับ เดี๋ยวเรามาชมตัวอย่างกันด้วย แล้วก็ทีนี้ก็ยังสามารถปรับ Live Focus นะฮะ รวมถึงวิดีโอ Live Focus ก็ ปรับได้นะครับ แล้วก็มีเอฟเฟกต์ให้เลือกเนี่ยครับ ก็จะมีเอฟเฟกต์ให้เลือกค่อนข้างเยอะ
แต่ว่าโหมดของวิดีโอนั้นจะแก้ไขเอฟเฟกต์ไม่ได้นะครับ ส่วนภาพนิ่งนั้นแก้ได้เหมือนเดิม อันนี้ลองถ่ายด้วยโหมดของวิดีโอแบบ ไม่เปิด Super Steady นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือประมาณนี้ พยายามถือดีที่สุดแล้ว แต่มันก็ประมาณนี้ครับ มันก็จะประมาณนี้เลย จะมีสั่นนิดๆหน่อยๆ อันนี้เปิด Super Steady นะครับ ในโหมดของวิดีโอ โดยความเร็วคงที่ไม่ได้เปลี่ยนแปลงความเร็วใดๆนะครับ อันนี้ผมจำลองในการถ่ายวิดีโอตัวเอง แล้วก็เดี๋ยวจะสลับไปกล้องหลังนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะลองถ่ายอะไรวันนี้ก็มาเดินเสร็จแล้วพระลาดพร้าวตอนเย็นนะฮะ แล้วก็ เดินไปเรื่อยยังไม่มีอะไรนะฮะ ตอนนี้ก็ผ่านกล้องนะฮะ ก็คือ Digital to Home นะฮะ ก็ยังไม่เข้ากัน เดินต่อ นะครับ ก็วันนี้ก็มาทดลอง Samsung Galaxy S ยี่สิบ ธรรมดานะครับ ขนาดหน้าจอ หกจุดสอง นิ้วนะครับ สเปคกันก็เรียกได้ว่าใกล้เคียงกับตัวใหญ่ๆเลยทีเดียวนะครับ จากที่ลองใช้มาก็ ถือว่า อ่ามันก็ให้ประสิทธิภาพประสิทธิผลที่โอเคแล้วครับ แล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวเรามาดู จุดต่อไปนะฮะ อาจจะถือไม่ค่อยถนัดนิดนึงอาจจะมีการช้อนกล้องมากนะฮะ ต่อไปเราก็จะไปดูดีครับกามิน คือเพิ่งซื้อที่จริงอ่ะคือตัวเก่ามันเพิ่งเสียไปนะฮะ ก็เพิ่งไปออก Instinct ตัวนี้มา แต่ว่าเป็น Tactical นะครับ ก็คือรุ่นที่เป็นลายทหาร อ๋อซื้อโดเจ็ด ซื้อโดเจ็ดมาแล้วนะฮะ เห็นบอกว่าราคานั้นก็ถือว่าเราใจอยู่เหมือนกัน แล้วก็มี Android ด้วยนะครับ มันเป็น iOS นะฮะ ไม่ใช่ Android ครับ ขออภัย อ่ะ เรามาเดินต่อ เห็นก็จะเป็น <laughs> กระเป๋าของน้องสาวผมชอบนะครับ ผมเองก็ชอบแต่ว่าผมก็มีแค่ใบเดียวนะฮะ ก็คือตัวของ อ่า คันเค้นนะฮะ อ่ะ กลับมา เมื่อกี้เป็นโหมดที่เปิดอยู่นะครับ เป็น Super Steady นะครับ แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นแฟชั่น ก็ไม่มีอะไรนะฮะ อันนี้ก็เดินห้างธรรมดาธรรมดาทั่วไป เริ่มมีเขินๆนิดนึง นะฮะ
แต่ว่าโหมดวิดีโอ แปด เค นั้นก็ถ่ายได้ประมาณ ห้า นาที max สุดนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นโหมดตัวอื่นนั้นก็ถ่ายได้แบบ full จนกว่าจะเครื่องเต็มเลยนะครับ อัปเดตล่าสุดแล้ว เครื่องดีขึ้นไม่ร้อนนะฮะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเปิดกล้องนานก็จะนิดนึงก็จะรู้สึกเฉพาะตอนที่เราไปอยู่ข้างนอกนะฮะ อันนี้ไม่ได้ละลายหลัง เพราะว่าถ้าละลายหลังแล้ว เราจะไม่สามารถที่จะใช้โหมดตัวของ การสลับกล้องไปมาได้นะฮะ อ่ะงั้นเดี๋ยวเราไป ปรับไปกล้องหลังเลยนะฮะปรับไปกล้องหลังตอนนี้ก็ โหมด Super Steady นั้นก็ถือว่าค่อนข้างจะทำงานได้ดีนะฮะ แล้วก็ยังสามารถที่จะ กด wide ออกได้ แต่ว่าถ้าเป็นโหมด Super Steady มันจะ wide แบบ ปึ้งออกไปทันทีนะฮะ ผมกดเข้าซูม นิดนึงแล้วกันซูมไม่ได้นะฮะ นะฮะพอซูมปุ๊บเนี่ยมันจะเข้าไปทันที แต่ว่าถ้าผลักมากล้องหลังนะครับผลักมากล้องหลังมันจะเป็นโหมดธรรมดานะครับ โอเค สั้นๆประมาณนี้แล้วกันนะฮะประมาณสามนาทีนิดๆนะฮะ เดี๋ยวเรา ไปรับชมรีวิวกันต่อ ในเรื่องของประสิทธิภาพสำหรับ Samsung Galaxy S ยี่สิบ ธรรมดานะครับ ก็ทำได้น่าประทับใจมากนะครับ อยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นหกพันเจ็ดร้อยแปด คะแนนนะครับ ก็ถือว่าโอเคมากนะครับ แล้วก็ยังมีเรียกได้ว่า โอ้โห ประสิทธิภาพมันนั้นเหลือหลายมากเลยสำหรับมือถือตัวนี้นะครับ เรียกได้ว่าสูงทั้ง จี พี ยู และ ซี พี ยู เลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสเปคกันดีกว่านะครับ ว่ามือถือตัวนี้ใช้สเปคอะไร ก่อนอื่นเลยนะครับ ตารางที่ขึ้นอยู่นะครับ เป็นตารางเก่านะครับ ที่เคยทำไว้เมื่อประมาณสักพักหนึ่ง จะมีสเปคของรุ่น ห้า จี โผล่มาด้วยนะครับ แต่ว่าประเทศไทยมีแค่ สี่ จี เริ่มจากขุมพลังนะครับ Samsung Exynos เก้าเก้าศูนย์ นะครับ เป็นตัว ซี พี ยู ตัวใหม่นะครับ ขนาด เจ็ด นาโนเมตรนะครับ มาพร้อมกับตัวของการ์ดจอนะครับ เป็น Mali จี เจ็ดสิบเจ็ด เอ็ม พี สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับแรมชนิด แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า นะครับ ความจุ แปด กิกนะครับ ความจำในตัว หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก สามารถเพิ่ม micro เอส ดี ได้สูงสุดถึง หนึ่ง เทราไบต์นะครับ แล้วก็ไอตัวไอตัว ยู เอฟ เอส นะครับ เป็น ยู เอฟ เอส สามจุดศูนย์ นะครับ ก็ถือว่า เร็วและแรงใช้ได้นะฮะ ถือว่าดีมาก และแบตเตอรี่ของมันนะครับ ก็มีขนาดใหญ่อยู่เหมือนกันถึง สี่พัน มิลลิแอมป์ด้วยกันนะครับ เอาล่ะ เมื่อทราบสเปคแบบนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับว่า Samsung Galaxy เอส ยี่สิบ ธรรมดานั้น จะมีประสิทธิภาพในการเชื่อมต่อบลูทูธเวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ Wi-Fi แบบ Wi-Fi หก และ จี พี เอส เป็นอย่างไร รวมถึงการเล่นเกมด้วยเช่นเดียวกันครับ สำหรับในเรื่องของการเล่นเกมนะครับ ก็จะมีฟีเจอร์ช่วยนะครับ นั่นคือ เอ ไอ Game Booster เหมือนกับ Samsung Galaxy เอ เจ็ดสิบเอ็ด ก่อนหน้านั้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีก ตัวเลือกหนึ่งที่ทำให้ในการเล่นเกมนั้นมีประสิทธิภาพนะครับ ก็คือสามารถที่จะตรวจสอบอุณหภูมิแล้วก็ความจำได้นะครับ แล้วก็สามารถดูได้ว่าแบตเตอรี่นั้นใช้งานได้อีกกี่ชั่วโมงในการเล่นเกม อันนี้เหลือน้อยไปนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็มีเรื่องของการล็อกปุ่ม การป้องกันการสัมผัสหน้าจอโดยตั้งใจ เดี๋ยวมี notification ขึ้นมาเล็กๆ แล้วก็มีโปรแกรมที่สามารถเปิดได้นะครับ เอาละพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเล่นเกมกับเกม Asphalt เก้า กันเลยดีกว่านะครับ เพราะว่าเป็นเกมที่ผมถนัด แต่ว่าผมได้เล่นเกมที่ประเภทที่คุณเล่นเล่นกันอยู่แล้ว เช่นผู้ shooting อะไรเงี้ย ก็เดี๋ยวอธิบายไปทีเดียวเลยนะครับ อ่ะสำหรับในเรื่องของการเล่นเกมด้วย Samsung Galaxy S ยี่สิบ ธรรมดานะครับ ผมก็ถือว่าเป็นอีกมือถือตัวหนึ่งที่ให้การตอบสนองในการเล่นเกมเนี่ยถือว่าดีใช้ได้นะครับ ถึงแม้ว่าเกมนี้ผมจะตั้งหน้าจอไว้ที่ หกสิบ frame rate เท่านั้นนะครับ แต่ก็ให้การตอบสนองที่ดีใช้ได้อยู่เหมือนกัน และแน่นอนครับว่าถ้าเป็นเกมพวก shooting พวก พับ จี พวกเนี้ยที่มันเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ก็ถือว่า จะตอบสนองให้โอเค แต่เนื่องจากเครื่องตัวนี้เล็กนะครับ เล็กกว่ามือถือตัวอื่นในตระกูลเดียวกันของ Samsung นะครับ ก็จะมีข้อเสียในเรื่องของการระบายความร้อนที่ผมว่ามันน้อยไปนิดนึงแหละ อยากให้มันระบายได้ดีกว่านี้ แต่ปัญหาคือมันก็ทำได้เท่านี้ตามศักยภาพของเครื่องอะครับ ก็อย่างนี้แหละครับ แต่ถามว่าเลวร้ายไหม ไม่ถึงกับเลวร้ายครับ คุณผู้ชมก็ยังคงใช้งานได้แล้วก็เล่นเกมได้ดีเหมือนเดิมครับ สำหรับในเรื่องของแบตเตอรี่ของ Samsung Galaxy S ยี่สิบ นะครับ ก็ให้ขนาด สี่พัน มิลลิแอมป์ด้วยกัน จากการทดสอบโดยโปรแกรมชื่อว่า พี ซี Mark นะครับ ก็ทำได้ สิบ ชั่วโมง ห้าสิบห้า นาทีนะครับ ก็ถือว่า อ่าผมถือว่าพึงพอใจแหละ แล้วก็นอกจากนี้นะครับ ในเรื่องของระบบจัดการนะครับ ก็อยู่ในตัวของดูแลอุปกรณ์นะครับ เราสามารถที่จะควบคุมเรื่องของการใช้งาน แล้วก็มีโหมดปรับนะครับ สี่ โหมดด้วยกันนะฮะ ก็ถือว่าค่อนข้างครบถ้วนเลยทีเดียวสำหรับตัวนี้นะฮะ ก็จะมีโหมดทั้งประสิทธิภาพสูงปรับแล้ว ปานกลางแล้วก็ประหยัดสูงสุดนะครับ สามารถที่จะ ปรับอัตโนมัติได้นะครับ แล้วก็จะมี Wireless Power Share แต่ Wireless Power Share นั้น ถ้ามีกำลังไฟไม่พอมันก็จะตัดนะครับ แล้วก็รวมไปถึงเรื่องของระบบ ชาร์จต่างๆเนี่ย ก็สามารถที่จะกำหนดได้ว่าจะเอาชาร์จด่วนไหม จะชาร์จด่วนพิเศษ หรือจะชาร์จแบบไร้สายด่วนนะครับ ก็สามารถที่จะกำหนดได้ในตัวนี้นะครับ ก็ถือว่ากำหนดตัวข้อกำหนดเนี่ยเยอะมาก แล้วก็สามารถที่จะเลือกได้หลากหลายรูปแบบเลยครับ ส่วนตัวอะแดปเตอร์นั้นรองรับกำลังสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบห้า วัตต์นะครับ ซึ่งในกล่องก็น่าจะให้ ยี่สิบห้า วัตต์แหละครับ ส่วนในการเชื่อมต่อต่างๆนะครับ Samsung Galaxy S ยี่สิบ ก็รองรับทั้ง Wi-Fi หก หรือ Wi-Fi เอ เอ็กซ์ Bluetooth เวอร์ชัน ห้าจุดหนึ่ง นะครับ แล้วก็ จี พี เอส เอ จี พี เอส มาครบครัน สำหรับตัวนี้ยังรองรับ สี่ จี และจากการที่ได้ทดลองนำทางนะครับ การใช้ จี พี เอส และ เอ จี พี เอส นั้นมีประสิทธิภาพดีมาก ทำให้การบอกข้อมูลนั้นค่อนข้างแม่นยำ ใครที่ใช้นำทางตัวนี้ไว้ใจได้ครับ หลังจากที่ได้ทดลองการใช้งาน Samsung Galaxy S ยี่สิบ มาสักพักหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกมือถือตัวหนึ่งที่ผมค่อนข้างชอบเลย เพราะว่าขนาดของเครื่องนั้นเล็กกำลังดีนะครับ แล้วก็ได้สเปคที่เรียกได้ว่าเทียบเท่ากับรุ่น Plus ก็คือรุ่นที่แพงกว่า แต่อาจจะด้อยกว่ารุ่น Ultra นิดหน่อยนะครับ เพราะว่าตัวที่นำเข้ามาจำหน่ายในประเทศไทยนั้นเป็น สี่ จี แล้วก็ในเรื่องของขนาดนั้นผู้หญิงถือได้ แล้วก็ผู้ชายถือดีกล้องก็ถือว่ามีประสิทธิภาพดีนะครับ ส่วนตัวเล่นเกมก็ลงตัวใช้ได้ อาจจะมีเรื่องของการปรับปรุงเกี่ยวกับเรื่องของความจำที่ผมว่า หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนั้นน้อยไปนิดนึง แล้วก็ระบบชาร์จนะครับ เทียบเป็นแบบสายกำลัง สี่สิบห้า วัตต์นั้นกำลังสวย แล้วก็เนื่องจากตัวเครื่องนั้นเล็กก็เลยทำให้เกิดความร้อนได้ง่ายนะครับ ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่น่าจะแก้ไข อย่างไรก็ตามกับราคา สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท ผมถือว่าไม่ได้แพงเกินไป แล้วก็สามารถซื้อกับโอเปอเรเตอร์ได้แบบง่ายๆ สบายๆเลยนะครับ ราคาเริ่มต้นประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับ สำหรับในครั้งหน้าจะมี gadget อะไรมาให้รีวิวนะครับ ก็ต้องรอติดตามชมในช่อง bigglive นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เกี่ยวกับตัวของ Samsung Galaxy S ยี่สิบ แล้วก็รวมถึงโจทย์นะครับ ที่อยากจะให้ทำอะไรกับมือถือตัวนี้ก็สามารถส่งเข้ามาได้นะครับ จะรับพิจารณาเป็นพิเศษครับ ไปแล้วครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ